และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นงานดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีทั้งหลายนะคะห้ามพลาดงานนี้กับ ดิจิเทค อาเซียน ไทยแลนด์ 2023 ซึ่งเป็นมหกรรมแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจทางด้านของเทคโนโลยีและดิจิทัลแห่งอาเซียนนั่นเองค่ะ
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่สำหรับ ดิจิเทค อาเซียน ไทยแลนด์ 2023 มหกรรมแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลแห่งอาเซียน ถือเป็นเวทีทางธุรกิจและความรู้ครั้งสำคัญของประเทศไทย ที่รวมโซลูชันเทคโนโลยีและดิจิทัลไว้อย่างครบครัน ซึ่งเป็นอีกงานที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยจุดประกายในการพัฒนาธุรกิจได้ด้วยค่ะ
เราได้รวบรวมผู้ประกอบการในด้านของดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีไว้นะคะกว่า 300 แบรนด์จากทั่วโลกค่ะ ปีนี้นะคะเรายกทัพผู้ประกอบการมาจากประเทศจีน ไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่น อเมริกานะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายประเทศค่ะที่จะเข้ามาแสดงนวัตกรรมต่างๆ ซึ่งทางคณะผู้จัดงานนะคะ เรามั่นใจเลยค่ะว่านวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีโซลูชันต่างๆ ที่เราจะนำมาแสดงในครั้งนี้ค่ะ จะสามารถช่วยให้ผู้ประกอบการได้ทำธุรกิจได้อย่างยั่งยืน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจในโลกของอนาคตแน่นอนค่ะ
ซึ่งคาดว่ามีผู้สนใจเข้าร่วมงานมากกว่า 5,000 รายตลอด 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้ ณ อาคาร 7 Impact เมืองทองธานีค่ะ